เดี๋ยวยิ่งกดซอย
ใช่ระเบียนเบอร์ได้เป็นปลาวัดเนี่ย สองเสียง เลย
อย่าได้นุ้ย
จำได้เลย เพื่อนจำกูเจ็บกว่า
ได้สองเตียงกับเมียมันก็ในใจหาย
มาเมียมันใช้ให้โจมัน
โอ้ ไอ้ลงกี่คนเนาะบทโต
ห้าคน
ค่อยกันนะ
กู บ่ บ่ดาว โป ตรวจ
อ๋อในข้าวปี โปมึงกี่ปีแล้ว
โปนข่าวสิบสอง ยังสามปีกล่าวเป็นจิน
ซอย
กล่าว
อ๋อ โปฮะยังลงอบตเลย
เวลาเลี้ยงยาจะรุ่นนะ ได้ลูกเลี้ยงลุย
โปมึงงั้น
แน่ เป้เลยเด็กก็กูว่าว่า
แพ้
เป้
ซอยที่ได้แพ้
กูไม่ได้ เรียกว่า
อย่าด่า
คนอะไรนะถ้าไม่ได้นะไม่ต้องลงการเมือง ป่าว่า เรียกกูแรงตรงนี้
มึงอย่าดังแรงบอกโบมั้ง คนเรามันอยู่ที่ความดีเผื่อนี่เหลือกไม่เหลือก
ความดีทำอะไรได้ ความดีทำแล้วไม่ได้ แต่คนแบบนี้ก็กูไม่ใจเชื่อ ก็บอกกูแล้วว่าห้าร้อยไม่ต้องแรง เสียหนึ่งพันต้องแบง ปัญหายิงลูกโดด แต่ต้องพันตึงโกรธกับมันใจ
อ๋อ ซอยมันกูเล่นบาแล้ววัน
ป่ามา เรื่องกันนักหน้าว่ากูจะได้ที่ได้ยิงนักที ป่า
ไปเร็วบทต่อ
แพ้กับผมแพ้ยังยัง ที่ว่าแพ้โดยที่ว่าไม่นากับ
มัน ไปกันโดยที่ไม่นาน ลงหลามาแต่นบทต้นนุ้ย
ไม่ปรากฏ จะไม่น่าลงแล้วเสียเนี่ย ตังกูไม่แจกเลย
ให้แจกไอ้ร้อย
กูแจกเกือก
เกือกร้อย
แจกว่างาม แล้วกูแจกไว้ข้างหนึ่งก่อนตอนนั้นเดียว ถ้ากูได้เป็นอบตกูให้กับกู ถ้าใครไม่เหลือกูอาฆาตรุ่นกันอย่างเมื่อวาน
ซอย
แต่ใจกลางเดียวเดินดีอยู่กันไง
มาได้พ้นแต่นี่ว่า ลงลาว
ลงแล้ว จริง พี่น้องครับ พี่น้องทุกท่านครับ ผมในฐานะอบตขี้ยางป่าน ไอ้ร้อยชอบตก
ตกลงจากน้อยใจระเกลือง
ผมในฐานะอบตที่ชอบตกปีก่อน วันนี้ผมจะมาเอาป้าที่ปลาหนุ่งไอ้ร้อยก็วอน ก็แม่พี่น้อง
ให้รวยไร
มาก็วอนพี่น้องครับ สมัยนี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่ผมจะลงสมัคร อบตผมพร้อมที่จะกวนหุ่นไอ้ร้อยตำนานตี เรียกยายพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต ผมจะหลุดที่เมืองเก่งถอยแก่เก้กับ
รวย รวยไล่บอกอีไตไอ้นุ้ยมึงอย่าเมา
อย่าทำเจ้าอบตปลาจอนอยู่
ปลาซอย
มาไว้ พี่น้องครับ ลืมไรลืมไรพี่น้องครับหัวเจ้าอย่าลืมเจ็ดสีนะครับ ห้ากันตัว วินครับ ถ้าพี่น้องทุกเบอร์เลือกผมเป็นอบตนะครับแล้วผมบอกให้ทุกวันแหละเจ้าเป้าได้ยิงมั้ง
ไหวไร
ก็กว่าก็อบตนู่นนู่นมากับพี่น้องครับผมจริงใจเลือดจริงใจเหยียดแหม่ม
โดนด่าซอยบ่ต่อ
ผมไม่เคยเลือกผู้ใด
อันนี้แต่ไม่เคยใช่ฮะ
สมัยนี้ผมยิน